เปิดภาพที่โถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะครับของสนามบินสุวรรณภูมิผมถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ครับผู้โดยสารทรงไทเปกำลังลงกันเยอะเลยไปติดตามชมบรรยากาศกันครับ ทุกคนครับจุดที่ผมยืนอยู่ก็คือชั้นสองประตูหกนะครับแล้วก็ส่องผ่านบันไดเลื่อนไปยังเคาน์เตอร์ของสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ เอ ที ที เอ นะจะเห็นบรรยากาศกรุ๊ปทัวร์เยอะมากๆเลยนะ แล้วตอนนี้ทุกคนชั้นสองประมาณประตูเจ็ดนะครับเราจะเห็นบรรยากาศกรุ๊ปทัวร์โซนรัสเซียนะครับที่มีพี่ทัวร์เอเจนซี่โอ้น่าจะไม่เห็นแล้วนะเดินนำไปข้างหน้าแล้วครับส่วนใหญ่ออกมาจาก Exit B-Boy Exit C Cat Mail นะก็เดินมาสมทบที่ Exit B-Boy แบบนี้ครับผมลงมาข้างล่างที่ชั้นสองประตูเจ็ดนะทุกคนด้านบนเป็นกรุ๊ปทัวร์โซนยุโรปนะครับอีกแล้วนะที่กำลังลงมาแล้วก็ภาพตรงนี้จะแตกต่างจากช่วงที่ผมไลฟ์มากๆเพราะว่าจะเป็นกลุ่มทัวร์เอเจนซี่โซนรัสเซียนะครับที่มาจอดตั้งโต๊ะกันตรงนี้นะครับเพื่อรอรับผู้โดยสารชาวรัสเซียนะฮะ แต่ผมพูดเลยนะครับว่าพื้นที่ชั้นสองประตูเจ็ดนี้นะครับนอกจากกลุ่มกรุ๊ปทัวร์โซนรัสเซียจะมาใช้พื้นที่กันแล้วนะครับก็จะมีกลุ่มกรุ๊ปทัวร์โซนจีนนะครับที่มาเกือบทุกช่วงเวลานะครับของวันนะฮะในช่วงก่อนสงกรานต์กันแบบนี้นะครับดีมากๆเลยฮะ ออกไปแล้วนะทุกคนเราเดินตามกลุ่มกรุ๊ปทัวร์ทรงจีนไปดีกว่ากลุ่มนี้อาจจะไม่เยอะมากนะแต่มาครบเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้าคุณอาลูกเด็กเล็กแดงนะครับออกกันที่ชั้นสองประตูเจ็ดแบบนี้ครับตามคอนเซปต์เรานะครับเราเดินตามไปกับกลุ่มพี่ๆกรุ๊ปทัวร์ดีกว่าฮะ อุ้ยด้านขวามีนะทุกคนที่ผมเดินตามอยู่ด้านซ้ายผมก็มานะไม่กล้าหันกล้องไปนะครับมีอีกเซตหนึ่งนะฮะแต่ว่าทีมนี้เขาจะใช้สายคาดกระเป๋านะทุกคนสีส้มให้ช่วยติดตามหาสัมภาระกันได้ง่ายๆนะครับดีเหมือนกันฮะเป็น Visual Control ได้ดีครับอ่ะเอาดีๆทุกคนเนี่ยหลายกลุ่มมากๆแล้วเดินตามออกมาจากชั้นสองเออชั้นหนึ่งประตูเจ็ดนะทุกคน มีหมดฮะจีนอินเดียตะวันออกกลางฝรั่งฝรั่งมาพร้อมนะครับเตรียมรับเทศกาลสงกรานต์นะฮะรับความจอยกันได้แต่เดี๋ยวผมจะเดินตามผู้โดยสารไปขึ้นรถบัสกันดีกว่าโอ้เบื้องนี้ยังเป็นปัญหานิดหน่อยนะทุกคนแต่ว่าก็จะจอยกันได้นะครับ มันเป็นฝาท่อพอดีนะฮะ ก็เลี่ยงๆกันหน่อยได้เหมือนกันครับทุกคนดูบรรยากาศด้านนู้นนะ เยอะมาก เยอะจริงซึ่งผู้โดยสารตอนนี้กรุ๊ปทัวร์มาหลากหลายจริงๆครับผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ที่ผมจะลงคลิปวันที่ผมจะลงคลิปไปนะน่าจะเป็นหลังจากวันที่เจ็ดไปแล้วหรือเปล่านะครับหรือเป็นวันที่เจ็ดพอดีนะฮะตัวเลขของผู้โดยสารที่เข้าไทยน่าจะแตะสิบล้านไปแล้วหรือเปล่านะฮะรอดูติดตามกันอีกทีนึงครับผมจะคอยอัปเดตข้อมูลให้นะฮะอ่ะไหลไหลไหลเดินเข้ามาขึ้นรถทัวร์กันครับรถบัสกันนะฮะตอนนี้คือรถบัสที่ ชั้นหนึ่งประตูเจ็ดด้านนอกอาคารนะข้างจอดกันเต็มนะครับแล้วก็พี่ๆทัวร์เอเจนซี่ก็คอยนะครับบริการอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารชาวต่างชาติที่มาเที่ยวไทยกันนะครับอุ้ยทุกคนนี่เป็นอีกกรุ๊ปหนึ่งอ่ะผมเดินตามไปดูกรุ๊ปข้างหน้าดีกว่า มีอีกกรุ๊ปหนึ่งอ๋อกรุ๊ปนี้เป็นรถบัสของโซนรัสเซียโซนยุโรปนะครับจอดอยู่ตรงนี้นะครับหมายเลขหกแล้วน่าจะมาอีกหลายคัน กับ ขวามือด้านหน้านี้เลยคือเป็นกรุ๊ปทัวร์โซนเวียดนามนะครับโอ้ทยอยขึ้นรถบัสไปกันเยอะแล้วนะครับบางส่วนก็กำลังรอเก็บกระเป๋าขึ้นรถนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ พูดได้เลยว่าสิบล้านอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมก่อนสงกรานต์นะครับดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจมาเที่ยวที่ไทยนะครับยังทันนะฮะเข้ามากันได้นะครับไม่แน่ใจค่าตั๋วจะแพงหรือเปล่านะแต่ถ้าอยากจอยเราต้องสู้นะครับผมพูดเลยว่าช่วงนี้นอกจากชั้นหนึ่งประตูเจ็ดจะเป็นจุดออกกรุ๊ปทัวร์นะครับที่มากันอย่างหลั่งไหลนะแต่ต้องบอกไว้เลยเหมือนกันว่าบริการใหม่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ Grab Delivery นะครับเพิ่มจุด Pick Up Point คือจุดรับผู้โดยสารนะครับที่ชั้นหนึ่งประตูสี่แบบนี้นะครับก็จะมีจำนวนผู้โดยสารมาใช้บริการกันเยอะมากๆตั้งแต่วันที่เปิดเริ่มเลยนะในโซนประตูสี่ประตูสามด้านนอกอาคารนะครับจะเป็นผู้โดยสารที่มากันเดี่ยวๆทุกคนไม่ได้มาเป็นสไตล์กรุ๊ปทัวร์นะครับก็มาใช้บริการรถสาธารณะที่สนามบินสุวรรณภูมิได้นะครับหรือจะไปใช้ Airport Rail Link ชั้นใต้ดินก็มีนะครับแล้วก็มีค่าบริการที่ถูกมากๆด้วยอุ้ยทุกคนเราจะลืมรถบัส Express Line สาย เอส หนึ่ง ไม่ได้นะครับสีส้มๆข้างหน้านะครับที่กำลังเข้ามาเพื่อจะจอดรับผู้โดยสารเข้าไปใน ปลายทางถนนข้าวสารนะส่วนใหญ่ไปลงวัดราชบูรณะหรือเปล่านะวัดราชบพิตรหรือเปล่า <laughs> หรือวัดราชนัดดานะผมจำไม่ได้นะเออมีคลิปของผมทำแยกไปแล้วนะครับไปดูการเดินทางเข้าเมืองแบบรถ เอส วัน ก็ได้นะครับออกทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็มีค่าบริการเพียงหกสิบบาทเท่านั้นนะครับเอาละครับทุกคนน่าจะได้เห็นบรรยากาศวันนี้ที่ผมบันทึกไว้คือวันที่ห้าเมษายนนะครับ ก่อนที่จะหยุดยาวสงกรานต์ของหลายๆท่านนะครับถือว่าผู้โดยสารที่เดินทางเข้าไทยยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับและเลือกใช้บริการขนส่งในสนามบินสุวรรณภูมิกันอย่างหลากหลายมากๆครับและที่มีเยอะสุดนะครับคือบริการแท็กซี่นะแท็กซี่เข้ามาเติมกันเร็วมากๆนะครับแล้วก็มีผู้โดยสารใช้บริการแท็กซี่ก็อย่างต่อเนื่องฮะขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามคลิปชอบคลิปแล้วก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับคิดว่าในช่วงเวลานี้ทุกท่านคงจอยกับบรรยากาศสงกรานต์ในเมืองกันแล้วนะครับสนุกมากๆแต่ร้อนนิดนึงทากันแดดกันด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปแล้วก็ช่องให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ